หลังจากฝนตกมาเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ก็แดดออกแล้วนะครับ ฝนหยุดแล้วนะครับ
นี่นะแม่ตี
ฝั่งโน้นก็แม่ออฟอ่ะ
แม่ไปตีทางโน้น
แม่ออฟไปตีฝั่งโน้น
มีสองฝั่งเหรอ
แมน
พวกนี้บ่ต้องเมื่อพวกนี้นะ
โอ้ย
บ่ต้องเมื่อพวกนี้นะ
ให้ผมดำข้างซ้ายเหรอ แล้วแต่แม่ถนัด
แม่ออฟกกอกแล้วก็ย่าที่กกอกนะครับมาตีกลองนะครับ เพื่อ
นะฝั่งซ้ายย่าชิกกอกฝั่งขวาแม่ออฟกกอกนะฮะแม่ออฟเล่าให้ฟังก่อนเมื่อกี้ว่าอะไรทำไมไม่เปียกนะงง
อ้าวก็เห็น ผ้าถุงคนอื่นเขาเปียกกันหมดนะแม่ไม่ได้เปียก
ไม่เปียกเลยเหรอ
ไม่เปียก
มันเป็นผ้าถุงแบบพิเศษนะแม่
ไม่พี่เสียก็เหมือนกันเอาร้านป้าหวังเหมือน
ร้านเดียวกัน
ก็ถามเสือเลยเนาะ
ร้านเดียวกันไปซื้อเมื่อเช้าพร้อมกัน
เป็นพ่อแม่ตัวผอมหรือเปล่า
มันตัวนี้บางมั้งเสื้อเนี่ยบาง
ก็ไม่เห็นว่าบางอะไรนะก็เห็นปิดเฉพาะหน้าหรือเปล่า
<laughs>
เอาเราเสือกลับพร้อมเลยเหรอ
ยัง
อยู่นี่ก่อน
ตอนนี้นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
อาเซสังแล้วบอกย่า
ตรงแห้งอยู่อ่ะ
น้ำกลางฝนน่าจะเอ็มมาไม่ทันบอก
นางรำจะเอาอะไรใส่ไป
นางรำหยิบก่อนเลยเนาะ
นางรำจะใส่อะไรไป
เสสังแล้วลุง
ลูกเดียวก็พอ ลูกเดียวก็พอ เออแดอะโวคาโด
เจอกันวันเสาร์ วันเสาร์เจอกันไหม กลับแล้ว เบอร์โทรสั่งของ TP Skin 092794
794
7526
7 5 2 6
ครับ โทรไปก็มีแอดมินรับสายเลยครับ นั่นแหละนะฮะ <laughs> คุณแม่จะสั่งอะไรครับ
ไปดีสั่ง
โอ้คุณแม่จะสั่งครีม TP Skin นะฮะ
ป้าจะสั่ง
<laughs> ครับผมโอ้นะคุณแม่น่ารักมากนะจะสั่งครีม TP Skin นะครับ
สนใจตั้งนานแต่ไม่มีเบอร์โทร
อ๋อ
ได้อยู่
ครับผม
สั่งฟันในช่องผมเด้อ
คุณแม่อยู่ที่ไหนอ่ะ
บอกว่า
อยู่จำปาดงเนี่ยอ๋อที่มาทำกับข้าวใช่ไหมอ๋อ
บอกว่าช่องทีซีเด้อ
แม่กับเจ้าโทร
แอดมินโทรมาหรือมั้ง <laughs> แอดมินโทรมาแล้ว
บอกรับเลยบอกว่าเดี๋ยวที่สั่งของช่อง
จ้าสวัสดีจ้าป้าลองเช็คเบอร์โทรอยู่ป้าขอเบอร์โทรป้าว่าจะสั่งครีม
อืม
จ้าแต่ยังไม่ได้สั่งตอนนี้ไว้สิ้นเดือนก่อนให้ลูกส่งตังค์มาให้ก่อน
นะฮะคุณแม่นะครับจะสั่งครีม TP Skin นั่นเองนะผมโอ้น่ารักมากนะมาช่วยทำกับข้าวแล้วยังจะสั่งครีมอีกนะฮะ
เดี๋ยวรถปูนจะมา
เอาสักสาม
เอาขึ้นอีกท่านในห้อง ห้องที่เต็มแบบเลยห้องไม่ขึ้น โจ้ไปลองไหมลูก
ลุงแล้วอันนี้ต้องใช้อะไรอุดใช้ดินตักขึ้นมาบอก
ไม่เอาอย่างนี้มันก็อยู่แล้ว ให้น้ำปูนไหลออกไปเลย
โอ้ไม่เป็นไรใช่ไหม นี่ค่ะนะคะ มันจะมีร่องรูแบบนี้ แต่ว่าช่างพงบอกไม่เป็นไรนะมันจะมีน้ำปูนออกก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ต้องหาดินปกติตอน ขั้นแรกมันจะมีแบบกบเนาะ
ต้องรูข้างล่าง
มันจะมีรูแต่
โอเค เอาขึ้นเอาขึ้นแล้วนี่ยกขึ้นเบิดเลยเบิดแข็งเลย
ไปละซื้อจะหอดเลยละ
ลงลงลง ลงไป
วายเมดเมื่อไรจะได้วายเมดอ่ะ
ลงไปลงไป เนี่ยโอเค
ฮะ
แสดงว่า สองคนนี้อายุยืน
หมื่นปี
ไปโน่นละเหล็ก
ฮะตะปูกระเด็นบ่ โอ้
เดี๋ยวรถเหยียบพี่เสือเหยียบมันก่อนให้มันทะลุ
เอ๊ะ
เสียบไว้ในเท้าตัวเอง
รถจะได้ไม่เหยียบใช่ไหม
มีคาน น้ำมาปูกระเบื้อง
ทำไมยิ้มเปื่อยๆนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
บอกว่าให้พักไปเลย3 เดือนนะ
โอ้ยบ่ได้ครับบ่ได้ครับ โอ้ยสิบ่มีเงินซื้อข้าว
อุ้ย ลุงเสื้อไม่เท่ากัน
ได้ครับ
เสื้อไม่เท่ากันแสดงว่าไปทำอะไรมา เห็นไหมคอเสื้อมันผิดปกติแล้วนั่น
ผมเฮ็ดงานมาเห็นบ่
บ่ท่านได้คิดว่าสิเฮ็ดไว้
โอ้ย
ไม่ถ้ามีคนท้องก็ให้เก็บแบบนี้เอาออกลูกง่าย
อันไหน เก็บอะไร
นี่เก็บของนุ่งร่วงอะไรก็แล้วแต่
อ้าวเพิ่งเคยรู้
อ้าวจริงๆ
อ๋อ
จะออกลูกง่าย
อ๋อเป็นคำโบราณเนาะ โบราณท่านสอน
เขา โจ้เอาผ้ามา ตอก
โคตรเปรี้ยวเลย
เขาเรียก พานบายสี
เป็นรูปพญานาค อาปาก
นะฮะสวยมากเลยนะฮะ อันนี้คือเป็น บายสี เศียรพญานาค
FC เอามา เมื่อเช้านะมาจาก101นะครับ มากับ ลูกกับเมีย
ก็น่าจะ73 ก็100อยู่วะ
แค่นี้ก่อนนะครับผม
นี่นะครับ พา FC ทุกท่าน มาชมองค์ปู่จำลองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนื่องจากพี่เสือเพิ่งมาที่หลังนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆนะเขาก็ถ่ายลงไปแล้วคนละ 4-5 คลิปนะครับ เราอยู่กกอกนะเพิ่งมาที่หลังก็ถ่ายที่หลังนะ FC ก็ช่วยดูย้อนหลัง นะครับดูอีกซ้ำนะดูซ้ำอีกรอบหนึ่งให้ด้วยนะครับ
5 คูณ 7 เมตร สูง 13 เซน 5 คิว
นะ ผมว่า
มันตก